โอ้โห โอ้โห ไม่รอดอ่ะ ปัง โอเคครับผม สวัสดีครับจัสคายนะครับ วันนี้มาเล่นห้องมัมมี่นะครับนี่ครับ No GG FI มีดบักนะครับผม เราจะมากับปอม4รูคลาสสิกกับเลือด400แล้วผม โอเค เข้ามาเปิดก็เป็นเลยเว้ย โอเคแล้วผมควรจะทำไงดี ผมจะได้ว่ามีคนอยู่ข้างล่าง โอ้ เอาแล้ว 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 อือหือ เอาไม่ถึงเลย ควรจะยังไงดี อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยเอา ไปไปไปโห สวย โอ้โหเมื่อกี้ผมวิ่งมาแบบ ปล่อยมือขวามาครับ มันก็เลยวิ่งตรงมาแล้วเจอคนพอดี โอ้ ไม่ตกเลยผมจะปาไงให้เขาตกอยู่วะ โอ้ ตาย โอ้โห แล้วเราจะเอาอะไรไปสู้วะเนี่ย คือตอนแรกอะผมอัดคลิปไปเมื่อตอนเช้าเว้ยเอ้ยไม่เช้าดิประมาณบ่ายเนี่ย ไอห้องเล่น GG ไม่โนเลยโนแค่ดูดอะ แต่ผมลืมกดอัดคลิปเว้ย เออ พอลืมกดอัดคลิปมันก็เลยไม่มีคลิปเว้ย ไม่ตกเลยวะ ผมควรจะขึ้นไปยังไงเดี๋ยวเนี่ย โอ้โห โดดไม่ขึ้น โอ้โห ผมจะตกไว้นะ ผมมีอีก2คน มีมัมมี่อยู่3นะ เออ แล้วอย่างสู้ชีวิตแล้ว เอาเกียร์ตกไม่โดนเฉย โอ้โห โดนยิง โอ้โห ไอ้เหี้ย แม่งเอ้ยโดนยิงไปวิ่งไม่ได้เลย อะไรวะเนี่ย เอาด่ากูเฉย ด่ากูเฉย โอ้โห สวย โอ้โห ไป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  อยู่ตรงนี้2คน 3เลยนี่หว่า ตาย ตาย ผมตาย ผมตาย ตาย ไม่ไหววะ ไม่ไหว มันไล่ได้ไม่ทุกคนนะ ไป ไปสอง ไป โอ้โหเสียงยิงลูกอย่างรัวเลยมาจากข้างบนเหรอ เนี่ย8-10ครับ คนชนะเว้ย ต้องไม่อยู่รวม กับเพื่อนนะ จังหวะนี้น่าจะชุลมุนเพราะน่าจะขึ้นไปแต่ข้างบนกัน เหมือนเดิมครับผมเล่นสูตรเดิมมาอยู่ตรงนี้ครับ มีจริงนะผมว่ามีคนเป็นจริงตรงนั้น แต่เราจะยิงมั่วไม่ได้ครับไอ้บอม4รูนี้มันลูกน้อยอะ โอเค สวย ยิงไป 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 4รู ธรรมดา มา วางนี่แล้ว ยิง เพื่อนขึ้นมาเพื่อนขึ้นมา สวย อุ้ยเอ้าขึ้นมาเฉยโอ้โห แตกหมดแตกหมด โอ้โหตกไม่ทัน คนสุดท้ายอยู่ข้างบน ไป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  โอ้สวยครับ ไม่ได้ยิงมากเลย แต่แบบเขาเรียกว่าอะไรมัวแต่งง กดยิงไม่ทันเลยโอ้โห คลิปนี้เป็นคลิปสั้นแน่เลยเพราะว่าดูทรงแล้วน่าจะแบบจบเร็วนะครับ เนี่ยถ้าจะเล่นสนุกก็ต้องห้องที่โนหน่อยนึงครับ no GG อย่างเงี้ยถ้าไม่ no GG มันไม่น่าจะสู้ไม่ได้นะครับ เพราะว่าข้างบนนั้นมีคนเป็น ดูขวาครับระวังด้านขวา อ๋อนวกกระสุนอยู่ตรงนี้ ค่อยลงไปเก็บนะ กระสุน หรือว่าลงไปเก็บไปดิ เมื่อกี้เหมือนเขาไปตบ คนฟรี นี้ฟรีอะ สี่รูธรรมดานี่คือแบบเปลี่ยนลูกอย่างช้า เฮ้ย โอ้ อย่างมั่วเลย เปลี่ยนลูกอย่างช้า
สวัสดี สวัสดี สวัสดี
โอ้กระสุนหมด ขอกระสุนหน่อย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยโอ้โหผมเห็นถึงความเยอะของมัมมี่เยอะมากตอนนี้ โอ้โหไม่รอดว่ะ ไปไปไปอยู่ตรงนี้ครับอยู่ตรงนี้ครับ ไปไป28 วิ28 วิลุยลุยลุยโอ้โหจุกไม่รอดหรอกผมว่า จุกไม่รอดหรอกผมว่า ข้างบนลงไป โอ้โห ลูกยังไม่หมดอีกเหรอวะ โอ้โหกูตายเอง <laughs> เฮ้ย มันได้หมดได้เลยมันได้หมดเลยเหลือ8 วิโอ้โหมันมีเป็นอะไรหมดวะ เนี่ยอยู่เนี่ยอยู่เนี่ยอยู่เนี่ย อยู่เนี่ย โอ้โหโดดคิ้วซะด้วยคิ้วซะด้วยโอ้โหตบไม่ทันเลยแต่ละคน <laughs> ไอ้เหี้ย ไม่ทันเลยไม่ทำไมมาตบกันไม่ได้เหรอ ไม่มีใครได้ดูดอ่ะ โอ้โหที่หนึ่งผิวเกิน ไปไปไป ไปกันต่อ จังหวะเมื่อกี้คิดว่าตัวเองจะรอดนะแม่งเลยโดนตบเฉย มีคนเป็นชัวร์ตรงนั้นอ่ะ รอเข้ามาแล้วเขายิงกันเพราะให้เพื่อนเรายิงก่อน เอ้า <coughs> เนาะมีวะ เฮ้ย โอ้ กระสุนจะหมดครับเฮ้ยโอ้มีกระสุนตรงนี้นะ เฮ้ยไม่ ตกโอ้โห มา สี่รูธรรมดา ปิดลูกช้าเหลือเกินสี่รูตัวนี้ เฮ้ยมี ถึกจังวะ มาแล้วมาแล้วมาแล้วโอเคกระสุนมีเพื่อนเราอยู่กันตรงนี้กันสองคน เฮ้ยมา ข้างหลังผมมาปะเนี่ย นี่ไง มาเพื่อน โอ้มันอยู่30 วิ ทันปะวะ วันนี้ผมหาที่อื่นก่อน กิ้งก่อนตามมาปะวะ โอ้โห ไหนๆเราก็ จะรอดแล้วเราขอรอดถึงสุด เฮ้ย
อ้าวชิบหายแล้วไงวะเนี่ย
โอเค ไม่มีครับตรงนี้เงียบตรงนี้เงียบ
นี่คือสิ่งที่ท่านต้องการเหรอ
โอเคผมฟังหลุด <coughs> อุ้ย ตกใจเสียงบอม 10 11ครับโอ้โหคิดว่าจะจบเร็วเนี่ยคนก็สู้ชีวิตเหมือนกันนะครับเมื่อกี้ ไปครับ พอเป็นสี่รูธรรมดาเปลี่ยนลูกอย่างช้าเลย พอเล่น GG แล้วไม่เล่นสี่รูธรรมดาแล้วแบบ มันเห็นภาพชัดเกินอ่ะ เป็นป่ะผม เป็นปะ โอ้โห เย้แล้วที่หนึ่งไม่ได้เป็นเหรอวะ โอ้ โหตบไม่โดนเลย เล่นเป็นตัวมีบล็อกไปเลยที่แย่มากครับ ไปหนึ่งก็ตบไม่ได้อ้าวเพื่อนหายไปแล้ว <laughs> กูสิเมื่อกี้อุตส่าห์แบบเดียขึ้นไปตบ ตรงนี้ไม่มีเหรอ เป็นไปได้เอ้ยนี่ไงมี เอ้า โอ้โห เห็นเราได้ไงวะเราอุตส่าห์ย่องมาเมื่อกี้แล้วเราอยู่ด้านนอกกันนะโอ้โห เจียบัก timing เราไม่ดีเลยผมว่า ไม่น่าเลยผม อุ้ย อุ้ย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 โอ้โหโดนบอมรัว โอ้โห ไอเวแล้วตบไม่ได้เฉย แล้วแม่งถลายออกโอ้โหอย่างแย่เลย แล้วเมื่อไหร่ผมจะตบโดนวะเนี่ยเอาตรงนี้มีเหรอ ดีก็เท่านั้นแหละ เอาไงดี เพื่อน มันจะมีเสียงปะวะ โอ้ย ตบไม่โดนแล้วเหี้ยตบไม่โดนแล้วโอ้โห เออสวย ตบไม่โดนเลยว่ะ จังหวะผมไม่ได้จริงว่ะเล่นตัวนี้ โอ้โห อุตส่าห์ขึ้นไม่ได้แล้ว ผมต้องกด Q ใช่ไหมพอฟันคลิกขวาต้องกด Q เฮ้ยเสียงคนเก็บกล่อง ไอ้บอบดีมันได้รำคาญมากเลยนะเนี่ยเออไป แม่งให้ดวงก็ได้รำคาญเลย ที่เหลือว่าไงเพื่อน แล้วมัมมี่ที่เหลือไปไหนหมดวะ อ๋ออยู่นี่หมดเลย ไป ไป โอ้โหมันลอยมาไกลเกินน่ะ โอ้โหไม่ไหววะ ตายแล้วผม11 11ครับ มัมมี่สู้ชีวิตไม่เท่าคนวะ อุตส่าห์ตบที่หนึ่งได้แล้วนะ แบกเลยไปต่อไม่ได้วะ ไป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  นี่ครับตรงนู้นมีคนเป็นแน่ๆมันต้องมีคนเรียน เฮ้ย นี่ไงกูว่าละ ดีนะเป็นสี่รูอะ เอ๊ะจะบอกไม่ดีสี่รูมันไม่ได้ดีขนาดนั้น ไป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  มา เสียงอะไรข้างๆตรงนี้เหรอ กระสุนไม่มีแล้วครับ อ๋อนี่ไง โอ้ดวงดีมาก ต้องลองทางขวาแล้วว่าจะโผล่มาตอนไหนครับ ต้องระวังดีๆครับทางขวาเนี่ย ไปไปไปกลับมาอยู่กับเพื่อนครับ มาแล้ว มา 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 มาแล้วมาแล้ว โหโดนอะไรกันมันเด้งไงวะ มาแล้วมาแล้ว มาหนึ่งนัด ออกไปไม่ต้องขึ้นมาเออ ขอยิงแบบเน้นๆกระสุนหมดอีกแล้ว โอ้โห โอ้โหไม่รอดอ่ะ <laughs> ไอ้เหี้ยแล้วมันเป็น4รูอ่ะ อยู่นู่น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  ปลาไม่อ่ะปลาไม่แบบปลาไปไม่ถึงครับ โอ้โห คนนี้มันแบบสุดยอดจริงๆเลยมันรอดหมดเลย วินสุดท้ายครับไม่รู้ว่า มัมมี่จะพลิกมาชนะได้หรือเปล่านะ ต้องดูว่าใครเป็นมัมมี่ชุดแรกครับ เราไม่ได้เป็นนะผมสองนี้เป็นวะ นี่ไง ผมรู้สึกเหมือนข้างหน้าเป็นเยอะเลย เชี่ยมาวะมาวะ ระวังขวาไว้พอ เฮ้ย หน้าเต็มเลยครับ โอ้โหสายกดแซดแล้วมันเปลี่ยนลูกไม่ทัน ผมปวดหัวจริงๆเลยนะ อยู่นี่อยู่นี่นี่นี่ ไม่ตกว่ะไม่ตกว่ะ แล้วเป็นบอมมันนี่นะครับ ผม BF ด้วย รอจังหวะเปลี่ยนลูกครับ เฮ้ยเขาโดดปะ โอ้โหมันมิชนะครับ ไปเล่นต่ออีกวินนึง โอ้ทำไมสี่ลูกผมเปลี่ยนลูกช้าจังวะ ใส่ของครบทุกอย่างแล้วนะ ไม่ได้จริงเลย ไม่ไหวไม่ไหว <coughs> เอาละครับเรามาดูกันนะว่าคนหรือมัมมี่จะชนะครับวินนี้ เอาละครับ มัมมี่ชนะชัวร์อย่างเงี้ยผมบอกเลย ระวังขวาไว้ก็พอครับผมตอนนี้ เป็นลูกช้ามากดูดิ เฮ้ยกระสุน อย่างโชคดีเลยครับกระสุน เฮ้ยหรือว่าอาจจะเป็นคนชนะวะ ออกหมดเลยครับเหลือมัมมี่3คน เขาไปล่ามัมมี่ปะวะ ผมบอกเลย คนชนะ เอาหลังเข้ากู <laughs> ทำไมเพื่อนเราไม่เห็นตอนผมโดนแบบวิ่งมาใส่วะตายฟรีเลยผม ไป เปิดไมค์นู่นเสียงคนนะ ไป โอ้โหอย่างโชคดี วิ่งมาตบที่หนึ่งได้ด้วยเดียวประเด็น ไม่ตกว่ะ ผมต้องปาตัวไหนวะ GG เฉย GG เฉย อะไรครับเนี่ย รอ F ก่อนไหมหรือว่าขึ้นไปเลยดี แต่เพื่อนเราไปเต็มเลยนะครับเราไปตามเพื่อนแล้วกัน มีคนโดด ตัวนี้คนเดียวใช่ไหมครับ สวย นี่ โอ้ตกไม่โดนเฉยโอ้โหคลิกไม่ไปด้วย สวย ตบเฉียด ไป ผมคิดว่าเนี่ย มัมมี่มันต้องชนะเว้ยจริง โอ้ปาระเบิดโดนได้ครับแต่ว่า เพื่อนเราตบได้ก่อน แล้วตรงนี้ผมจะตกไปไงดีวะ หรือว่าควรที่จะตายก่อนดี เออ น่าจะทันแล้วก็ปาให้ตกได้หรือปะ ไม่ตกว่ะ ถามจริง แล้วมันจะตกไปไกลวะตรงนี้วันนี้ผมไม่สามารถวะ ไอ้เชี่ยคนชนะโอ้โหคนชนะเว้ย ตรงนั้นมันต้องตกไงวะ <laughs> โอเคครับผม คลิปนี้ ก็จบไปเท่านี้นะก็ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ